สวัสดีค่ะทุกท่านหลังจากเราค่ายลูกมองเสร็จนะคะเราสำรวจเลยนะคะก็ว่าผาใต้ฝนตกนะคะ นี่เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันไปเลย เริ่มต้นนะ งาม เรามากับลูกนะคะ ว้าย ไปทางไหนดีคะทุกคน ไหนนะ นู่นคือทางคนรถใหญ่ลงไปใช่ไหม ไป มันน่าจะเลื่อนนะคะทุกคน เราตัดสินใจทางไหนดี จะไปต่อกันไม่กล้าจะถอยหลังก็ไปไม่ถึงนะคะทางข้างล่างเราเราเพิ่งมาเลย ไปต่อค่ะ อินก็ข้างก่อนนะคะ อ่า ก็มาค่ะ ไปทางไหนดีคะทุกคน เดินทางแรกล่างค่ะไปเลย <laughs> บางคนก็อาจจะกลัวนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเราชินนะคะ ไปเลยเธอ อย่าไปเดี๋ยวไตเขาพลางนะคะเอ็นเป็นลุ่มเป็นโบตรงไหนคือไปลงข้าวไปเลยเพราะว่ามันเป็นแอ่งอยู่แล้วนะคะ ยิงเราไตข้างนั่นคือยิงจะทำให้เราเลื่อน เนี่ยค่ะมาตรงนี้เราก็ไปเลยนะคะลงไปเลยในบ่อนี้ลงไปเลยลงไปลงไปค่ะทุกคน นี่นี่คือ คนเทียนนะคะไปต่อค่ะ ลงไปเลยนะคะเอ็งน้ำอยู่ได้ลงไปเลย เห็นไหมคะเราจะไปได้แบบฟลูแบบสะดวกเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดินทางแรกล่างนะคะเลื่อนนะคะฉันบอกไว้เลยนี่ ต่อนะ โลกาโอนนะคะ
หนู
โลกาโอน
เอตัง อันนี้ อ้วน เบาเบา
เริ่มมาทางข้างในนี้นะคะเริ่มตูลักตูเลนะคะตัดสินใจแนวนี้ค่ะแล้วไปต่อค่ะไปต่อไปต่อเร็วไปต่อ <laughs> ฉันจะไว้ตื้อเตะตั้งกล้องเตะติดกล้องกันมานะเราจะได้แค่ไปด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยนะคะ อร่อยไปแล้วไปแล้ว
ไปดูบ้างดู
เฮ้เราอยากกลัวนะคะถ้าเรากลัวเรา เราเราเราจะเลื่อนทันที เราต้องมุ่งมั่นไปค่ะ เหมือนก็ตามทางไว้เลยนะคะไปทางไหนดีคะทุกคน
ไปทางหน้า
มาไปไปทางไหนคะ
มาโน่
ทางนู้นนะคะ ทุกคนว่าเราจะเลื่อนไหมนะคะเลื่อนนะคะอยากเลื่อนนะคะไป ว้าย
แบบไม่ได้แหน
เราต้องแนวแน่นะคะทุกคนเราต้องแนวแน่ไปทางไหนดีทุกคน
ดาโน่
แอม
แอน
ว้ายทุกคนไปแล้ว โอ้โหยิงก้าวไปลึกยิงทางไม่ธรรมดาฉันก็จะคลิปก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโลฉันจะว่าพักเดี๋ยวนะ นี่ฉันมากับโลหน่วยห้อยซักของฉัน แล้วก็ฉันเอง อือหือเดี๋ยวฉันเป็นผู้ชายไม่เจอวันนี้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะไปทางนู้นเดี๋ยวทางมันค่อนข้างจะลำบากฉันก็เลยต้องจบคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อกันนะทุกคน